ครับ เช้าวันอังคารที่ 11 เดือนพฤศจิกายน 2568 เช้านี้ก็ลองเข้าป่าเบิ่งครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ สิโชคสิหมานบ่ หาเห็ดครับพี่น้อง ไปลุย เกือบ 6 โมงเช้าแล้วครับพี่น้อง ในป่ายังมืดๆ อยู่ ต้องอาศัยหม้อแบตส่องทางไปก่อนครับ พี่น้อง ย่างมาตั้งโดน กำลังพ้อนี่ เบิ่งเด้อนี่ ป๊าด ไข่เห็ดระโงก ไข่เดียวโดดๆ เลยพี่น้อง โอ้ ใหญ่เติบอยู่เด้อนี่ มาแล้ว มาแล้วนี่ เห็ดเผิ้งสวิงพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ หาเห็ดอื่นก็บ่ค่อยพ้อพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งสวิงก็เก็บคือเก่าล่ะครับ มาพ้อไข่หนึ่งแล้วพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวต้องพิสูจน์อีกทีหนึ่งว่าเป็นของแท้หรือว่าของเทียม เพราะว่าเป็นไข่ๆ นี่ก็บ่ค่อยแน่ใจปานใด อาจจะเป็นไข่เห็ดระโงกครับ เห็ดอื่นบ่เห็น เห็นแต่เห็ดเผิ้งสวิง เผิ้งสวิงก็เก็บครับพี่น้อง พ้อไข่อีกแล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ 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 ไข่เห็ดระโงก หลังละไข่พี่น้อง ป๊าด พ้อไข่อีกแล้วพี่น้อง พ้อไข่อีกแล้วนี่ อีกไข่หนึ่งครับ โอ้ย หม่องละไข่สองไข่ ก็จะเป็นเห็ดระโงกขาวครับนี่ ทางในขาวๆ เห็ดเผิ้งส้ม จุ่มหนึ่งพี่น้อง
เห็ดดอกนี้
ป๊าด ดอกนี้พี่น้อง จุ่มๆ งามๆ เลย เห็ดเผิ้งส้ม พ้อเห็ดเผิ้งส้มพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่ง เห็ดเผิ้งส้ม เป็นละหมู่มัน โอ้ย จุ่มน้อยๆ ตัวนี้ จุ่มหนึ่งพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งสวิงอีกแล้วพี่น้อง กินแซ่บคือกันครับ เห็ดเผิ้งสวิง อ๋อ อีกดอกหนึ่งอยู่ใต้พุ่มเครือหมากยาง เห็ดเผิ้งสวิงครับ ป๊าด เห็ดขาวดินดอกนี้ ป๊าด อย่างงามเลย เห็ดขาวดิน ดอกงามๆ ครับ เห็ดเผิ้งสวิง พ้อแต่เห็ดเผิ้งสวิงครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งสวิงก็เก็บครับ เห็ดระโงกขาวพี่น้อง ย่างโดนๆ จั่งมาพ้อเอา เบิ่งเด้อนี่ เห็ดระโงกขาว เห็ดกอ สองสามดอกพี่น้อง โอ้ ข้างในก็มีดอกน้อย เห็ดเผิ้งสวิงครับ ก็พอได้เก็บอยู่ห่างๆ ครับพี่น้อง นี่กินแซ่บคือกันครับ เห็ดเผิ้งสวิง พ้อเรื่อยๆ ครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกอย่างใหญ่เลย เห็ดขาวดิน หรือว่าเห็ดข้าวแป้ง ออกอีกแล้วสามดอก เก็บเล็งพี่น้อง พี่น้อง ไข่เห็ดระโงก โอ้ย ย่างมาโดนๆ สิพ้อเทื่อหนึ่งพี่น้อง เก็บ ไข่งามอยู่ นี่ แจ๋ว สองดอกพี่น้อง ได้ดอกเดียว เห็ดเผิ้งข้าวสารครับ เห็ดเผิ้งขาเตี้ยครับ พาดมายามใดก็ได้หม่องนี้ ประจำประจำครับ เลาะหนทาง เห็ดเผิ้งขาเตี้ย พ้อเรื่อยๆ ครับ เห็ดเผิ้งสวิง พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งขาเตี้ย ดอกงามอยู่ครับนี่ ดอกงามๆ อยู่ครับ เห็ดเผิ้งสวิง สามดอก ผลงานเช้านี้ครับ มาชมกันครับพี่น้อง มื้อนี้หมานพอได้แกงอยู่ครับ หาไปหามาได้เคิ่งกะต่าพี่น้อง สารพัดเห็ดเลย มีทั้งเห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงก เห็ดเผิ้งสวิง เห็ดขาวดิน เห็ดเผิ้งขาเตี้ยครับ ดอกงามๆ พอได้แกงอยู่ครับมื้อนี้ เห็ดเผิ้งข้าวสารก็มี สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ พ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดินทางกลับบ้านกันครับ